ให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายด้วยบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปี อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี มีสินเชื่อหมุนเวียนไว้สำรองใช้จ่าย มันจะทำให้คุณเนี่ยวางแผนทางการเงินได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1258 วันนี้ใครที่กำลังเล็งหรือมองหา iPhone 17 Series อยู่บ้างครับ เรามีข่าวดีมาบอกที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยสบายกระเป๋าขึ้นเยอะเลยครับผม แต่ยังไงก่อนจะไปชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับเรื่องของเรื่องก็คือใครที่มีบัตรใบนี้แล้วบ้างนะครับ หรือใครที่ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ใบนี้ครับบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ตอนนี้เขามีโปรเด็ดสุดปังสบายกระเป๋านะครับ ใครที่มีใบนี้อยู่แล้วหรือกำลังคิดจะสมัครเนี่ยต้องดูให้จบเลยนะ โปรเด็ดของเขานะครับจะทำให้คุณผ่อน iPhone 17 แบบสบายกระเป๋าเลย เรื่องของเรื่องก็คือถ้าคุณจะซื้อ iPhone 17 Series คุณสามารถใช้วงเงินในบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy นะครับ สามารถผ่อน iPhone 17 เนี่ยผ่อนได้สบายยาวๆนาน 24 เดือนเลยครับ แล้วโปรล่าสุดตัวนี้ของเขานะครับ จะทำให้คุณได้สิทธิ์เนี่ยผ่อน 0% 6 เดือนแรกด้วยครับ ก็เรียกว่า 6 เดือนแรกเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนั่นเองครับส่วนเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 24 นะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.17% ต่อเดือน และสำหรับใครที่สนใจโปรนี้นะครับ มีนิดนึงนะครับ คุณจะต้องวางดาวล่วงหน้า 20% ด้วยครับ เราก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เล็งหรือว่ากำลังมองหาจะซื้อ iPhone 17 Series อยู่นะครับ แล้วอาจจะเป็นทางเลือกให้คุณคลายความตึงมือขึ้นไปนะครับผ่อนสบายกระเป๋ามากขึ้นครับโปรโมชั่นผ่อน iPhone 17 Series แบบสบายกระเป๋าตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้ที่ร้านในเครือ JMart Mobile ทุกสาขา โดยที่ระยะเวลาโปรโมชั่นของเขานะครับ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 68 นี้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจแล้วต้องการตัวช่วยดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่มีแล้วก็สามารถลองไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่มีแล้วสนใจสมัครนะครับ สามารถสมัครได้หลากหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นสมัครด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน Cash Joy Easy โฉมใหม่ของเขานะครับหรือจะสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือจะสมัครผ่านที่สาขา Cash Joy เขาก็ได้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปที่ร้าน Jmart แล้วทักเขาว่าสนใจสมัครบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ก็ได้ครับผม และนี่ครับก็เป็นโปรโมชั่นล่าสุดของ Cash Joy Easy ของเขานะครับ น่าจะเป็นทางเลือกที่เป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเล็งหรือมองหา อยากเปลี่ยนมือถือเป็น iPhone 17 Series อยู่ครับผม ให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายด้วยบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปี อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี มีสินเชื่อหมุนเวียนไว้สำรองใช้จ่าย มันจะทำให้คุณเนี่ยวางแผนทางการเงินได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1258 ติดตามสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆกับเราได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งไว้นะครับ